และแกะงานนะครับ จะ ไม่เสี่ยงไฟไหม้เนาะ แต่ถ้าเกิด ปิดกระดาษไม่แกะกระดาษ
สนับสนุนโดยลักจังเลเซอร์จำหน่ายอุปกรณ์เลเซอร์ ราคาเริ่มต้นเพียง 32,500 บาท โทร 0942643465
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาแนะนำเกี่ยวกับค่า DPI นะครับว่ามันคืออะไรเนาะเรามาแนะนำกันทั้ง2โปรแกรมในส่วนของ RDWorks นะครับระบบ Ruda นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรม Libre นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำแล้วก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ก็จะยิงให้ดูได้โดยด้วยสเกลนะครับอยู่ที่ speed 400 ไฟ 20 DPI ที่ต่างกันนะครับ DPI คืออะไรเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังเนาะ DPI มันคือค่าความละเอียดนะครับ โอเคไหม DPI เนี่ยมันคือค่าความละเอียดการทำงานนะครับ ยิ่ง DPI สูงความละเอียดในการสแกนก็ยิ่งสูง ถูกไหมฮะ DPI น้อยค่าความละเอียดมันก็จะน้อยลงไป มันก็อยู่ที่ระยะเวลาในการทำงานนะครับอย่างเช่นการทำงาน1ชิ้น2ชิ้นอย่างเงี้ยเราใช้ DPI สูงได้ก็คือ 1,000 เราต้องการงานคมๆถูกไหมฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสแกนงานที 20-30 ชิ้นอย่างเงี้ย เรามาใช้ DPI 1,000 อ่ะพี่สแกนเป็นชั่วโมงเลยนะมันไม่ไหวถูกไหมเราดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง ยืดหยุ่นของค่า DPI จ้า โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องยืดหยุ่นค่า DPI เนาะว่าเราควรจะใช้ยังไงปรับให้เข้ากับงานนะฮะ M2 เนี่ยเขาตั้งต้นมาที่ 1,000 เลยทำไมเขาถึงบอกว่า M2 สแกนงานละเอียดถูกไหมฮะ M2 เนี่ยเขาตั้งเบสมาที่ 1,000 เลย M2 ไม่มีค่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะไม่แก้ DPI กันคือเขาจะตั้งไว้ที่ 1,000 เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ M2 เนี่ยเข้าไปที่รูปเฟืองเนาะ ใช่ไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ใช้ M2 นะครับแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า M2 นี่เห็นไหมครับ step นะครับ step 2 DPI อยู่ที่ 500ใช่ไหมแต่ของทุกคนน่ะเขาจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ โอเคไหมทุกคนจะอยู่ที่ 1,000 ไปลองดูนะครับไม่เชื่อไปลองดูนะครับ step 3 step 3ก็จะ DPI ได้ 1,000 นะครับstep 3 จะ DPI ได้แค่ 300 ใช่ไหมฮะเขาถึงบอกว่า สแกน M2 มี step 1 step 2 step 3 ถูกป่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะใช้ step 1 ก็คือ DPI 1,000 ค่าความละเอียดจะล็อกอยู่เท่านี้เลย นะครับจะล็อกอยู่เท่านี้ไปดูนะครับแล้วทำไมเขาถึงบอกว่า M2 สแกนงานละเอียดสแกนงานช้าแต่ละเอียดถูกไหมฮะ เพราะเขาล็อกไว้ 1,000 นะครับอันนี้ผมไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้อะไรนะแต่กำลังจะพูดให้ฟังว่าค่า DPI มันคือค่าความละเอียดเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแก้ไขนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในส่วนของ RDWorks เนาะก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โหมดนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก่อนหน้านี้สมัยก่อนนะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนจะใช้เป็นมิลลิเมตรตรงนี้ นะฮะแล้วทีนี้เขาก็จะใส่ค่าเป็น 0.0400 0.0700 ถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยมันเวลาเราใช้ค่าพวกนี้บางทีใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะถ้าสมมุติว่า สมัยก่อนจะเป็น 0.00 แบบนี้ใช่ไหมฮะในเมื่อพอใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปเทียบกับ DPI เรามาดูนะครับ DPI เพิ่มนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ DPI 363 เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้ 070 ทีนี้ถ้าใส่ผิดนะครับ หลายท่านหลายคนถ้ายังใช้มิลลิเมตรอยู่แล้วยังใส่ผิดเป็นแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ 0.700 รู้ไหมเท่าไหร่ ขึ้นเป็นหมื่นนะ DPI เรามาดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือ 36เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าใส่เป็น 0 0 7 0 0 อย่างนี้ถ้าใส่ผิดใส่ 7 แค่ตรงนี้เนี่ยสลับกันเนี่ย 7 อยู่ข้างหน้า คือค่าที่ถูกต้องแต่ถ้า 7 อยู่ข้างหลังเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ DPI 3,600 เนาะ เท่าไหร่เนาะ DPI 3,600 นั่นหมายความว่ามันเกิน 1,000 แล้วการทำงานเนี่ย มันถึงนานถูกไหมฮะบางคนเนี่ยล่าสุดผมเจอในกลุ่มไม่รู้ไปใส่ท่าไหน DPI 10,000 นะครับดังนั้นเนี่ย ป้องกันการผิดพลาดนะครับใช้คำว่า DPI ง่ายสุดนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็มากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เข้ามาเนาะแล้วมากดตรงนี้นะครับ จะมีมิลลิเมตรกับ DPI เนาะให้เราใช้ DPI มันคือค่าเดียวกันนะครับใส่ค่า DPI ไป 1,000 ค่า DPI 1,000 จะเท่ากับ 0.025 มิลลิเมตรถ้าผมจำไม่ผิดเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยเรามาดู DPI เนาะให้จำค่าเป็น DPI นะครับงานนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ 1,000 มันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับในการทำงานเนาะ วิธีการแก้ไขก็อยู่ตรงนี้นะครับไปไล่ดูนะครับว่าจะใช้ DPI เท่าไหร่ในการสแกนงานนะครับแล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวเองเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปสแกนยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า เวลาเราสแกนงานเนี่ย นะครับ ค่าเหมือนกันแต่แตกต่างกันแค่ DPI นะครับ ชิ้นงานจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนเคยเห็นงานใช่ไหมว่าเวลามันเบลอยิงออกมาเป็นเส้นยิงออกมาแล้วเบลอยิงออกมาแล้วเป็นเส้นยิงมันไม่ชัดอย่างเงี้ยครับ DPI ตัวเดียวจบเลยนะครับโอเคลมมีผลส่วนหนึ่งนะครับลมมีผลส่วนหนึ่งเนาะการเปิดปิดลมมีผลส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงกับทั้งหมดนะครับแต่ค่า DPI นี่คือทั้งหมดเลยนะครับ ค่า DPI ค่า speed ค่าไฟคือต้อง match กันต้องเอาให้เหมาะสมนะครับ ไปหาให้เจอนะครับว่าค่าตัวเองใช้เท่าไหร่เนาะ ของผมเนี่ยเวลาผมสแกนงานเนี่ยผมก็จะใช้เนี่ยครับ ไฟประมาณสัก25 speed 400 DPI 500 ผมสแกนได้เยอะ แต่ถ้าผมไม่รีบผมสแกนชิ้นเดียว 2 ชิ้น ผมก็ใช้ DPI 1000 เพราะผมต้องการงานที่มีความคมความละเอียด ถูกไหมฮะ นั่นแหละครับ มันถึงเราต้องถึงทำความเข้าใจไว้เกี่ยวค่า DPI มันคืออะไรนะครับ DPI มันคือความละเอียดของการทำงานของตัวเลเซอร์นะครับ เนาะ พอเรารู้ไว้เนี่ย เราจะเข้าใจมันนะครับ ก็ ผมจะพูดยังไงดีล่ะ รู้ไว้เถอะ รู้ไว้เถอะแล้วเราไปพลิกแพลงไปปรับไป adapt ใช้ให้กับงานแต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างที่เราทำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนาะ อย่างของตัวไรเบิงนะครับ ถ้า speed 400 นะครับ ไฟ 20 DPI 318 นะครับ ก็ใช้เวลาสแกนอยู่ที่ 1 นาทีนะครับ 1 นาทีเท่านั้นเสร็จนะครับทีนี้มาดูที่ 500 นะครับ ใช้เวลา 1.21 นะครับเดี๋ยวมาดูที่ 1,000 นะครับ เดี๋ยวนะ ค่ามันได้เปลี่ยนเนาะ ผมจะแก้ไงได้บ้างวะ มันจริงๆมันจะบอกเวลาอยู่ถ้าเราสแกนทั้งหมด3 นาทีนะครับ ชิ้นงานไม่ใหญ่มากนะครับ ชิ้นผมจะเอาตัวอย่างแค่ 15 มิลนะครับ 15 มิลกับ สูง 21 มิล ผมไม่อยากใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะสแกนให้ดูนะว่า ความแตกต่างในการทำงานเนี่ยมันมีความแตกต่างมากแค่ไหน ความละเอียดความอะไรเงี้ยเนี่ยสแกนให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่วิดีโอเลยว่าสแกนออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมไปสแกนให้ดูเลยเนาะนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เคยเห็นป่ะบางคนงานจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่งานเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คือค่า speed 400 นะครับ ไฟ 20 DPI 100 เนี่ย บางคนถ้าตั้งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เห็นไหมเรามาดูที่ 300 นะครับ 300 นะครับ 318 DPI เนาะไฟ 20 speed 400 นะครับ ก็เนียนสวยดีนะครับ เพียงแต่ว่า มันตื้นเนาะเราอาจจะลงสีไม่ได้เห็นไหมครับ มันตื้นมากๆนะ เวลาเราลงสีเนี่ยแล้วเราขัดเนี่ยอาจจะสีหลุดนะครับทำให้สีหลุดได้เนาะ เห็นไหมครับ มีความแตกต่างยังนะครับ เรามาดูที่ speed 400 ไฟ 20 DPI 500 กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีความละเอียดขึ้นมามากขึ้นนะครับ นะ มีความละเอียดมามากขึ้น แล้วก็มีความลึกขึ้นเห็นไหมครับ เป็นสันขึ้นมาเนาะ แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเป็นเส้นอยู่เห็นไหมครับ ค่านั่นหมายความว่าค่า speed มันไม่เหมาะสมกับค่า DPI นี้ นะครับ มันก็ยังเป็นเส้นอยู่เรามาดูที่ 1,000 นะครับ 1,000 นะครับไฟเท่าเดิม speed เท่าเดิมนะ ก็มีความละเอียดและมีความลึกมากขึ้นเห็นไหมครับชัดเจนเนาะดูตานะครับดูดวงตานะครับ มีความชัดเจนนะ ก็เส้นดูเส้นระหว่าง500กับ 1,000 นะครับดูเส้นระหว่าง500กับ 1,000 เห็นไหมครับ เส้น500 1,000 นะ ความลึกก็จะแตกต่างกันเห็นไหม นี่ถ้าอันนี้ยังลายใหญ่นะครับถ้าเป็นลายเล็กก็ อาจจะนะครับอาจจะ มีความแตกต่างที่มากกว่านี้นะครับทีนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าทำไมผมถึงบอกให้รู้จักค่า DPI เนาะ นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ500เนี่ยถ้าเราสแกนงานเยอะมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดถูกไหม มันก็สแกนได้เห็นไหมครับเห็นไหมสแกนงานเยอะเราก็จะเสร็จไวขึ้นนะครับ เราก็จะเสร็จไวขึ้น นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาใช้ 1,000 ตลอดถูกไหม มันก็จะทำงานไวขึ้น นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสแกนแค่ชิ้น2ชิ้นเนี่ยใช้ 1,000 ได้เห็นไหมครับมันก็จะมีความละเอียดและมีความลึกเนาะเห็นไหม แต่ถ้าใช้500นะครับ สแกนงานเยอะๆนะเรารีบอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผมแนะนำให้แกะสติกเกอร์นะแกะกระดาษออกแล้วแกะงานเนาะ นะครับ318แกะได้สวยเลยเพียงแต่ว่ามันตื้นนะครับพอมันตื้นแล้วเนี่ยมันเราลงสีไม่ได้เห็นไหม ตื้นแล้วมันลงสีไม่ได้พอเราขัดออกปุ๊บเนี่ยสีก็หลุดอันนี้ก็ไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันลึก นะครับ ผมเสริมให้นะครับเสริมให้สำหรับงาน ไม่แกะกระดาษนะครับ ข้อดีของการไม่แกะกระดาษนะคือการลงสีแล้ว ไม่ต้องขัด ข้อเสียมีมากมายเลยนะครับผมไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวผมเนาะข้อเสีย1นะครับ เสี่ยงไฟไหม้ เนาะ2จะต้องใช้ไฟแรงในการแกะ ไม่งั้นแกะกระดาษไม่หมดนะครับเรามาดูค่าไฟเท่าเดิม DPI เท่าเดิมนะครับ อันนี้ไม่ทะลุเลย DPI 100นะครับเป็นเส้นเบอร์ชัดเจนนะครับ318ยังแทบไม่ทะลุเลยเห็นไหมมีเศษกระดาษอยู่เห็นไหมครับ แล้วตื้นด้วย ยิ่งกว่าอันนี้อีกนะครับเห็นไหม นะ แล้วก็มา500นะครับโอเคละเอียดนะครับแต่ว่าเสี่ยงไฟไหม้นะครับเส้นขึ้นชัดเจนเห็นไหม เห็นเส้นไหม เห็นเส้น 1,000 ไหมเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูแบบนี้นะครับ เส้น 1,000 กับเส้น500นะครับ อันนี้เลนธรรมดานะไม่ใช่เลน US หรือเลนอะไรทั้งนั้น เลนมาจากเครื่องจีนนี่แหละนะครับ เรามาใช้ปรับค่า DPI เอานะ ถ้าเรามองว่ามันยังไม่ละเอียด เนี่ยไอ้500 1,000เนี่ยอาจจะปรับ DPI ลงอาจจะปรับตัว speed ลงนะครับหรือ speed เพิ่มขึ้นคือไปไล่ speed ให้มันหมดให้มัน match กับตัว DPI ให้ได้นะครับมันถึงจะสวยนะอันนี้ยังเป็นเส้นอยู่นะ ส่วนตัวผมมองว่ายังเป็นเส้นอยู่ นะครับเวลาผมไล่ค่าไฟผมมาผมจะยิงไปสเกลสี่เหลี่ยมเลยนะแล้วไล่เลยตั้งแต่0ถึง100นะครับค่าไฟนะครับแล้วก็ตั้งแต่ DPI ตั้งแต่100จนถึง1000นะ เห็นไหมครับผมจะไล่เป็น10ช่องสเกลนะครับ10คูณ10เนาะ ผมก็จะยิงแล้วผมจะดูว่าค่าไหนผมยิงละเอียดที่สุดแล้วผมจะเอาค่านั้นแหละเครื่องผมนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เนาะคือการแกะงานของ ไม่แกะกระดาษเนี่ย มันดีตรงที่ลงสีง่ายแต่ว่า เสี่ยงไฟไหม้นะครับเพราะว่า เราต้องปิดลมอะเนาะบางคนไม่ปิดก็ได้นะครับไอเอานะ ถ้าเรามองว่ามันยังไม่ละเอียด เนี่ยไอ500 1000เนี่ยอาจจะปรับ DPI ลงอาจจะปรับตัว speed ลงนะครับหรือ speed เพิ่มขึ้นคือไปไล่ speed ให้มันหมดให้มัน match กับตัว DPI ให้ได้นะครับมันถึงจะสวยนะอันนี้ยังเป็นเส้นอยู่นะ ส่วนตัวผมมองว่ายังเป็นเส้นอยู่ นะครับเวลาผมไล่ค่าไฟผมมาผมจะยิงไปสเกลสี่เหลี่ยมเลยนะแล้วไล่เลยตั้งแต่0ถึง100นะครับค่าไฟนะครับแล้วก็ตั้งแต่ DPI ตั้งแต่100จนถึง1000นะ เห็นไหมครับผมจะไล่เป็น10ช่องสเกลนะครับ10คูณ10เนาะ ผมก็จะยิงแล้วผมจะดูว่าค่าไหนผมยิงละเอียดที่สุดแล้วผมจะเอาค่านั้นแหละเครื่องผมนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เนาะคือการแกะงานของ ไม่แกะกระดาษเนี่ย มันดีตรงที่ลงสีง่ายแต่ว่า เสี่ยงไฟไหม้นะครับเพราะว่า เราต้องปิดลมอะเนาะบางคนไม่ปิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าปิดลมเนี่ยมันก็จะแกะงานที่สวยอันนี้ปิดลมนะแต่ก็เสี่ยงไฟไหม้นะครับหลายคนก็ไฟไหม้มากับ เครื่องเลเซอร์มาก็เห็นมีเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมถึงอธิบายให้ฟังว่าค่า DPI มันแตกต่างกันยังไงนะครับมันการทำงานยังไงเรารู้จักเครื่องเราให้ได้ก่อนนะครับรู้จัก ว่าหลักการทำงานของเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยเวลา เจอแบบนี้เนี่ย เราจะไปโทษเลนส์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราไม่ได้เซต DPI เราหรือเปล่า ถูกไหม เรา สีแถบมันเพี้ยนหรือเปล่านะครับพยายามแก้ไข รู้ซะก่อนนะพยายามรู้ไว้ก่อนนะครับรู้ไว้ นะถ้ารู้เรื่อง DPI เนี่ยรู้เรื่องค่าความละเอียดรู้เรื่องการทำงานของเครื่องเนี่ย เราจะ ไม่เสียอะไรที่มันไม่ใช่ประโยชน์อย่างเนี้ย ถ้าคนไม่รู้เลยเนี่ยว่า ตัวเองแกะงานออกมาแบบนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะ ตัวเองก็จะโทษเลน ตั้งเลนใหม่เปลี่ยนเลนถูกไหมครับ ผมไม่ได้โจมตีนะแต่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่า สิ่งที่เราควรรู้มีอะไรบ้างนะเบื้องต้นนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่อง supply อะไรอันนั้นมันลึกๆสำหรับช่าง นะครับเรารู้เบื้องต้นว่าเครื่องเราทำงานยังไงนะครับถ้าเรารู้แล้วนะครับเราจะทำงานง่ายขึ้นเราจะปรับให้มันเข้ากับตัวเราการทำงานของเราแต่ละอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ เนาะนี่ผมมายกให้ดูเนี่ยคือผมไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเลนส์มาจากเครื่องนะครับก็ยังแกะได้ขนาดนี้งานผมก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปนะครับไม่ได้ขี้เหร่เนาะคือเราต้องเข้าใจมันก่อนนะครับว่าหลักการทำงานมันยังไงเนาะส่วนตัวผมเชียร์นะครับเชียร์ให้แกะกระดาษซะนะครับแล้วแกะงานเนาะ นะฮะเรามาเทียบกันเลยนะครับแกะกระดาษแล้วแกะงานนะครับจะ ไม่เสี่ยงไฟไหม้เนาะ แต่ถ้าเกิด ปิดกระดาษไม่แกะกระดาษเนี่ยแล้วแกะงานเสี่ยงไฟไหม้นะครับเนาะความละเอียดก็แตกต่างกันเห็นชัดเจนเนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนาะนี่ปิดลมทั้งคู่นะอันนี้ยังพอทะลุนะครับแต่นี้ไม่ทะลุเลยเห็นไหมกระดาษเหลือเต็มเลยอันนี้318ไม่ ยังไม่ทะลุเลยเนี่ยเศษกระดาษเศษกาวกระดาษยังมีอยู่เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ทะลุแล้วนะครับ นะครับ เนาะนะโอเคในส่วนวันนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องค่า DPI ให้ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้เนาะรู้เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะมีความรู้ติดมีความเข้าใจเครื่องติดตัว ก็จะ ไม่ใช่ปลาเล็กโดนปลาใหญ่กินอะไรอย่างนี้เนาะก็เก็บไว้เนาะอะไรที่แชร์ได้เดี๋ยวผมแชร์ให้เนาะอะไรที่แชร์ไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคก็วันนี้ก็มีแนะนำเรื่องของค่า DPI มีเท่านี้นะครับโดยการแนะนำเกี่ยวกับตัวการปรับในตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็การยิงสาธิตให้ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงเนาะอันนี้ยกตัวอย่าง DPI แค่นี้เองนะครับเนาะ มันมีรายละเอียดลึกๆกว่านี้นะครับลองไปเล่นดูนะฮะจำไว้ DPI คือค่าความละเอียดจำไว้แค่นี้นะครับ DPI คือค่าความละเอียดเนาะ โอเคไหมนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าวาจาได้กล่าวไปแล้วมันไม่ถูกใจหรือมันไม่ อะไรใครก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไม่มีเจตนาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่อยากแบ่งปันความรู้ที่มีนะครับ ที่ลองผิดลองถูกมาเนี่ย ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับรู้รับทราบไว้นะครับใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ถ้ามัน ดูแล้วมันขัดหูขัดตาก็ปล่อยผ่านไปนะครับเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ